สวัสดีครับ นี่คือ nuttaputch.com คุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาด episode นี้นะครับมาคุยเรื่องของการบริหารจัดการภายในองค์กรต่างๆนะครับ ซึ่งก็มาจากโพสต์หนึ่งที่ผมโพสต์ลงไปใน Facebook Page นะฮะว่าด้วยเรื่องว่าไม่ใช่ทุกคนนะครับที่เรียกว่าเป็นคนทำงานเก่งเนี่ยนะฮะจะเหมาะกับการเป็นผู้บริหารหรือผู้เป็นหัวหน้านั่นเองนะครับ เอาจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่ผมประสบกับส่วนตัวด้วยนะครับ แล้วก็ได้เจอจากหลายๆเคสนะครับที่เราได้ไปคุยกับผู้บริหารต่างๆคุยกับ SME ต่างๆนั่นแหละนะครับ แล้วก็เราไปเจอเหตุการณ์เนี่ยในทำนองคล้ายๆกันก็คือว่า บางทีเนี่ยนะครับ เป็นพนักงานที่ทำงานนะเก่งมากๆนะครับ มีทักษะในการทำงานที่แบบว่าคล่องมากนะครับ มีผลงานนะครับ แล้วก็เป็นคนที่ได้รับการชื่นชมว่าโอ้โหเฮ้ยเนี่ยเก่งจริงๆนะครับ แต่พอเราปรับให้เขาไปเป็นผู้บริหารให้เป็นหัวหน้างานอะไรเงี้ยนะครับ ปรากฏว่าล้มเหลวมาก มันล้มเหลวแบบล้มเหลวเลยทีเดียวอาจจะผิดพลาดนะครับ แล้วก็จะทำให้ งานไม่เกิดขึ้นอย่างที่รับมอบหมายไปใช่ไหมครับ บางทีก็คือทีมแตกไปเลยก็มีใช่ไหมครับ หรือถ้าเกิดเรามองในแง่ของ เจ้าของธุรกิจเนี่ยนะครับ บางทีเราจะเจอว่าเจ้าของธุรกิจที่ตอนเริ่มต้นเนี่ยนะครับมีทำงานกันไม่กี่คนนะทำกับเพื่อนอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ก็โอเคนะครับทำงานแล้วก็ธุรกิจก็โตมาเรื่อยๆนะฮะแต่พอเราเริ่มรับลูกน้องนะครับเข้ามาเป็นทีมงานปุ๊บ พังเลยนะครับทำงานไม่ได้นะครับ แล้วก็ วุ่นวายนะครับนำไปสู่การทำให้ตัวองค์กรเนี่ยอาจจะต้องถึงกับปิดกิจการอะไรก็ได้ก็มีถามว่ามันเกิดขึ้นอะไรนะครับ จริงๆแล้วเรื่องนี้เรามักจะให้เข้าใจก่อนนะครับ แล้วก็เป็นสิ่งที่ หลายๆออฟฟิศเนี่ยมักจะทำพลาดกัน ก็คือการปรับให้คนเนี่ยขึ้นมาเป็นหัวหน้างานนะครับ โดยที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของทักษะ การทำงานในตำแหน่งนั้นๆนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดเราจะหาหัวหน้าคนที่เป็นงานครีเอทีฟแล้วก็คนที่ทำครีเอทีฟเก่งๆมาเป็นหัวหน้าใช่ไหมครับ หากเราต้องการหาหัวหน้าของทีมคอนเทนต์ก็เอาคนที่ทำคอนเทนต์เก่งๆมาเป็นหัวหน้าอะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็คือ หรือเอาคนที่มีประสบการณ์เยอะนะครับขึ้นมาเป็นหัวหน้าเป็นต้นอย่างเงี้ยนะฮะก็คือคนที่ มีผลงานมีทักษะมีประสบการณ์นะครับขึ้นมาเป็นหัวหน้า แล้วก็คนผู้บริหารคืออะไรก็คนที่ทำงานมานานอะไรเงี้ยเป็นต้นนะครับ แต่จริงๆเราต้องเข้าใจก่อนว่า2อันนี้ไม่เหมือนกันนะคือทักษะการทำงานกับทักษะการบริหารเนี่ย2อันนี้มันคนละอย่างกันนะครับ เพราะว่าการทำงานเนี่ยมันคือเหมือนตัว job นะฮะ job function ของมันเนี่ยมันทำอะไรนะครับ บัญชีคืออะไรนะครับคือทำบัญชีนะฮะ เรื่องของการให้บริการลูกค้านะครับ ก็คือเรื่องซึ่งเราจะพบว่าคนบางคนเนี่ยเก่งมากในเรื่องของการให้บริการลูกค้านะครับ คือเก่งแบบเก่งเลยนะครับ แต่อย่าให้เขามาบริหารทีมนะฮะคือแบบอย่าให้เขามาเป็นหัวหน้าคนนะมันไม่ได้ใช่ไหมครับเพราะว่าคนบางคนไม่เหมาะเป็นหัวหน้าจริงๆนะครับ คือทำงานเก่งแต่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าไม่ได้ เพราะว่าทักษะของการเป็น ผู้จัดการหรือการเป็นผู้บริหารเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องของประสบการณ์และมันไม่ใช่เรื่องของ ความรู้เลยนะมันเป็นเรื่องของ มุมมองนะครับในการบริหารคนนะครับบริหารคนบริหารภาพรวมของงาน อันเนี้ยมันเป็นอีกทักษะหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยนะฮะมันเลยทำให้หลาย ๆ ครั้งเนี่ยนะครับเวลาพวกคนที่เพิ่งขึ้นมาเป็น manager ครั้งแรกเนี่ยจะอึ้งแล้วก็ช็อกเลยนะครับเพราะว่า ฉันเคยทำงานดีนะครับในงานที่ฉันทำกับฉันเองใช่ไหมครับแต่พอวันที่ฉันขึ้นมาเป็นหัวหน้าคน ซึ่งคราวเนี้ยมันไม่ทำเองแล้วมันเป็นเรื่องที่ฉันจะต้องทำกับคนอื่นนะครับเป็นเรื่องที่ฉันจะต้องไปคุมคนอื่นอะไรเงี้ยนะครับหรือฉันต้องไปทำให้คนอื่นทำงานให้ฉันอย่างเงี้ยบางคนนี่คือแบบทำไม่ได้เลยนะครับก็เรียกว่าล้มกันไปเลยเหมือนกันฉะนั้นคือเขาจะบอกเป็นเรื่องแบบเป็นเรื่องที่เปรียบเทียบง่ายๆเขาบอกว่า ถ้าเกิดว่าคุณทำงานกับตัวเองเนี่ยมันคือ getting things done ก็คือว่าคุณทำให้งานของคุณเสร็จอะใช่ไหมครับนะนั่นคือตรงนี้คือใช้ทักษะการทำงานนั่นแหละ แต่ถ้าเกิดว่าคุณทำงานบริหารหรือเป็น manager หรือเป็นพวก director ต่างๆเนี่ยมันคือไม่ใช่ getting things done นะฮะมันคือ get people to do things นะครับก็คือแบบว่าทำให้คนอื่นมาทำงานให้คุณให้ได้นะครับซึ่งมันจะเป็นอีกทักษะหนึ่ง คุณจะพบว่า manager เนี่ยนะครับอาจจะมีความเข้าใจนะครับคือเขารู้เลยว่างานที่ดีเป็นยังไงนะครับงานชิ้นงานที่ดีเป็นยังไงเขารู้ด้วยว่าโปรแกรมที่ดีต้องเขียนโค้ดยังไงอะไรเงี้ยแต่เขาไม่ได้เขียนเองเพราะว่าเขาต้องให้คนอื่นเขียนให้ใช่ไหมฮะคำถามคือเราจะไปทำยังไงและหว่านล้อมยังไงเพื่อให้นะครับ คนเหล่านี้มาทำงานให้เรานะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ทักษะการทำงานกับทักษะการบริหารเนี่ยมันเลยไม่เหมือนกันนะครับแล้วถ้าเกิดว่าจะเปรียบเทียบไม่ง่ายเลยเขาบอกว่า ถ้าเป็นเหมือนเกมกีฬานะฮะคือแบบว่า คุณไม่ได้จำเป็นว่าคุณต้องเป็นนักฟุตบอลที่เก่งนะฮะคุณถึงจะเป็นผู้จัดการทีมที่เก่ง เพราะบางทีคือผู้จัดการทีมบางคนเตะบอลไม่ได้เรื่องเลยก็ได้นะครับแต่เขารู้ว่าเขาจะทำยังไงให้นักฟุตบอลเล่นตามแผนและชนะได้ใช่ไหมฮะนะครับอันนี้คือให้เห็นภาพเลยนะครับนะฮะแล้วก็นักฟุตบอลที่เก่งบางคนอาจจะเป็นผู้จัดการทีมที่ ไม่ได้ประสบความสำเร็จเลยก็ได้คือเป็นโค้ชไม่ได้ใช่ไหมคือนักฟุตบอลเคยถูกโค้ชมาเคยถูก ควบคุมมานะครับก็จริงแต่ให้เป็นโค้ชปุ๊บทำไม่ได้นะฮะเพราะเล่นเองกับไปบอกคนอื่นเล่นตามตัวเองเนี่ยมันคนละเรื่องกันเลยใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นนี่คือถึงบอกว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะเหมาะเป็นหัวหน้าหรือบางคนก็อาจจะแบบไม่ควรจะทำงานเป็นผู้บริหารเลยเช่นไปนะครับ ตรงนี้ถ้าผมให้เปรียบเทียบไม่ง่ายอย่างประสบการณ์ส่วนตัวที่ผมทำอะไรเงี้ยนะครับอย่างผมเองผมก็โตสายคอนเทนต์เนี่ยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในวันที่ผมทำคอนเทนต์เองเนี่ยมันก็ทำได้แล้วก็อาจจะมีความเชี่ยวชาญชำนาญนะครับในการทำคอนเทนต์นะฮะแต่พอวันที่ผมต้องขึ้นไปหัวหน้าทีมคอนเทนต์ปุ๊บเนี่ยผมต้องแยกออกนะครับมันคือ2อันนี้ไม่เหมือนกันระหว่างคำว่าเราเป็น expert คือผู้เชี่ยวชาญและชำนาญก็คือเราอาจจะเป็นคนเขียนคอนเทนต์ที่เก่งมากๆอะไรเงี้ยนะครับแต่ในมุมนึงคือเราเป็น team leader นะครับและ manager คือคนที่จะคอยกำกับแล้วก็ดูแลภาพรวมของทีมนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราพูดกับหลายๆคนที่จะพัฒนาสายอาชีพเนี่ยนะครับเราจะบอกว่ามันไม่ได้แปลว่าคุณต้องโตขึ้นเป็นผู้บริหารหรือเป็นหัวหน้าทีมนะเพราะบางคนอาจจะไม่ถนัดเรื่องนี้จริงๆนะครับคือบางคนถนัดกับการที่แบบว่าฉันจะต้องเป็นผู้ชำนาญอะไรอย่างนี้ไปนะครับเป็น expert ซึ่งก็ทำได้นะครับแต่ถ้าเกิดว่าคุณจะเป็นเรื่องของการเป็นผู้บริหารทีมเป็นหัวหน้าทีมเนี่ยนะครับมันจะมีเรื่องอื่นมาเกี่ยวข้องทันทีเช่นเรื่องของการบริหารบุคคลนะครับการเข้าใจคนการที่รู้นะครับรู้ว่าคนอื่นรู้สึกยังไง แล้วก็คุณจะพบว่ามันมีสถานการณ์ที่คุณต้องไปดีกว่ามันเยอะมากนะครับ อย่างไงบ้างอย่างเช่นผมเนี่ยนะครับวันที่ผมขึ้นมาเป็นหัวหน้าทีมคอนเทนต์อะไรอย่างเงี้ยนะฮะ มันไม่ใช่มีแค่เรื่องของการตรวจงานนะฮะมันจะมีเรื่องของการรับมือกับพวกเรียกว่าปัญหาภายในทีมนะครับคนมีทะเลาะกันคนน้อยใจกันอะไรว่าไปเราต้องมานั่งดูว่า ทีมงานคนไหนนะครับมี potential จะต้องดันแต่ดันยังไงเพื่อให้คนอื่นไม่รู้สึกว่ามันลำเอียงอะไรเงี้ยคือมันจะมี detail ยิบย่อยอะไรอย่างนี้อยู่และบางครั้งคือเราก็ต้องปล่อยให้เขา เจ็บเพื่อที่เขาแกร่งแต่ถ้าเกิดให้เขาเจ็บบ่อยๆจนไม่ปกป้องเขาก็ไปอะไรเงี้ยนะฮะคือมันจะ มีประเด็นยิบย่อยอยู่ข้างในเยอะมากที่ไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องของการทำคอนเทนต์เลยนะครับมันเป็นเรื่องของการบริหารคนนั่นแหละเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งที่ผมมักจะบอกว่าคนหลายๆคนจะมีปัญหานะครับอย่างเช่นบริษัทสตาร์ทอัพหรือบริษัทธุรกิจใหม่ๆที่เกิดขึ้นเนี่ยคือเพราะว่า มันไม่เคยมีทักษะเรื่องของการบริหารอะไรอย่างนี้ขึ้นมานะครับคืออาจจะทำงานเก่งอ่ะใช่ผมไม่เถียงเลยนะครับแต่ว่า บางคนคือแบบเก่งเขียนโค้ดมากบางคนคิด product เก่งมากนะครับ ซึ่งดีฮะแต่ว่าพอต้องขึ้นเป็นผู้บริหารเนี่ยมันไปอีกเรื่องนึงนะครับแล้วก็ มันจะมีสิ่งที่คนบริหารต้องเข้าใจมากพอสมควรทีเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับก็เล่าสู่กันฟังไว้แล้วกันนะครับไม่ว่า คุณได้เคยเจอสถานการณ์แบบนี้หรือเปล่าคุณได้ เห็นเหตุการณ์แบบนี้หรือเปล่านั่นเองนะครับก็ ขอแลกเปลี่ยนไว้แล้วกันนะครับแต่ถ้าเกิดว่าใครเนี่ยนะครับกังวลเรื่องนี้ผมก็ยังพูดเสมอนะเหมือนที่ผมโชว์ในหน้านี้ก็คือว่า คุณไม่ได้แปลว่าคือการที่คุณไม่ได้เป็นผู้บริหารไม่ได้แปลว่าคุณล้มเหลวใดๆทั้งสิ้นนะครับผมคิดว่าคนบางคนไม่ได้เหมาะเป็นผู้บริหารจริงๆนะครับเหมาะกับเป็น practitioner คือคนทำงานก็เป็นคนเรียกว่าเป็นคนสร้างอะไรเงี้ยนะครับผมนะฮะแต่ว่ามันไม่เป็นต้องเป็นคนกำกับมันนักแสดงนะครับไม่ได้แปลว่าโตขึ้นเป็นผู้กำกับฉันเป็นนักแสดงมาทั้งชีวิตก็ได้ใช่ไหมครับแล้วคนบางคนก็ไม่ต้องแสดงก็ได้ฉันเป็นผู้กำกับคนเดียวก็ได้นะครับอันนั้นก็คือให้เห็นภาพมันเองนะฮะเห็นด้วยไม่เห็นด้วยอย่างไรนะครับแลกเปลี่ยนกันได้นะครับ nuttaputch.com นะฮะคุยเฟื่องเรื่องธุรกิจและการตลาดครับติดตามกันได้นะครับ YouTube Facebook แล้วก็ Podcast นั่นเอง สำหรับวันนี้สวัสดีครับ